สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร แต้มรวมนะครับ2ตัวล่างนะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะครับทั้งหมดมี5สูตรนะครับที่ลงไว้ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้ งวดที่แล้วนะครับ5สูตรนะครับ5สูตรงวดที่แล้วที่ผมคัดมาก็คือเอาตัวที่ ชนกันทั้งหมดหรือว่าเยอะที่สุดนะครับก็จะมีเลข7กับเลข6นะครับแต้ม7กับแต้ม6แต้ม7ก็จะมี1 2 3 4 5นะครับมีครบ5สูตรนะครับ แต้ม6ก็1 2 3 4 4สูตรนะครับที่ได้แต้ม6แต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ1 4นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ1 4 1บวก4ได้5นะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้ม5นะครับ สูตรที่เข้ามานะครับมาที่แต้มรองนะครับ มีอยู่3สูตรนะครับที่เข้ามา เดี๋ยวงวดนี้นะครับแต้มรองเราไม่ทิ้งนะครับเราจะ เผื่อไว้ด้วยนะครับงวดนี้เอาแต้มรองด้วยแต้มเด่นด้วยนะครับก็ ต้องเผื่อนะครับแต้มชนมันไม่มานะครับแต้มชนทั้งหมด4สูตร5สูตรไม่มา มาที่แต้มรองนะครับ ก็จะเอาแต้มรองจาก3สูตรขึ้นไปนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเราลองมาดูแต้มรองของงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเราเอาแต้มรองด้วยจะมีกี่ตัวนะครับจะได้กี่ตัว ก็จะนะครับ เลข0มี2สูตรนะครับ ผ่านนะครับ เลข3มี1 2นะครับก็ผ่านนะครับ เลข6 4สูตรนะครับเอามาแล้วเลข7 5สูตรเลข9 1 2 2สูตรก็ผ่านนะครับ เลข5นะครับ3สูตรนะครับเลข4 3สูตรนะครับก็จะมีเลข4นะครับที่ได้3สูตรแล้วก็เลข5นะครับถ้าเราแต้มรองด้วยนะครับอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเลข8นะครับ3สูตรนะครับ ถ้าเราแต้มรองด้วยนะครับงวดที่แล้วก็จะมีอยู่5แต้มนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองเผื่อไว้ด้วยนะครับแต้มรองนะครับ เผื่อแต้มเด่นมันไม่มาก็อาจจะมาแต้มรองอย่าง งวดวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเข้ามาที่แต้ม5นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดนี้ เรามาดูสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่างวดที่แล้วหลุดนะครับงวด16กรกฎาคมหลุดแต่ว่างวด1สิงหาคม กลับมาเดินต่อนะครับผลรางวัลที่ออก1 4 4บวก1เป็น5นะครับ ผลของแต้มรวมก็คือแต้ม5เดี๋ยวของงวดนี้นะครับเรามาดูนะครับสูตร ที่1ของงวดนี้นะครับ8บวก3เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับ ได้เลข9ตัวแรก ลบ1นะครับลบ1แล้วก็บวก2บวก1ก็จะเหลือ8 8บวก2เป็น10นะครับ บวก1เป็น11บวก1อีกเป็น12ทั้งหมด5ตัวนะครับ16สิงหาคม65นะครับ แต้มไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สูตรแรกตำแหน่งของสูตรก็ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1หลักสิบเลขท้ายครั้งที่2นะครับ สูตรที่1นะครับ เรามาดูสูตรที่2สูตรที่2นะครับ ผลรางวัลที่ออก1 4แต้ม5เข้ามานะครับสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ หลักแสนนะครับตัวแรก หลักสิบหลักหน่วยของ เลขหน้าครั้งที่สอง ก็คือเลข6นะครับ บวกกันแล้วได้16ลบ1เหลือ5บวก2ได้7 8 9 0 16จะมีมาหรือไม่นะครับ สูตรที่2นะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนดีกว่า สูตรที่1นะครับสูตรที่1 8 9 9 8 0 1 2อาจจะสลับ ตำแหน่งกับครั้งแรกหน่อยนะครับเอาตามนี้นะครับ สูตรที่1 8 9 0 1 2นะครับ9 8 0 1 2สูตรที่2 6 5 7 8 9 0เรามาดูสูตรที่3นะครับ ผลรางวัลที่ออก14นะครับแต้ม5เป็นสูตรที่เข้ามาก่อนนะครับทั้ง3สูตร ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าคอ1คือเลข8ร้อยหน้าครั้งที่2เลข2 10ท้ายคอ2 บวกกันแล้วได้18นะครับ ลบ1เหมือนกันนะครับเหลือ7บวก2ได้9บวก1ได้10บวก1ได้11นะครับสูตรนี้5ตัวลบ1นะครับบวก2 1บวก1นะครับ16จะเดินต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่3นะครับ สูตรที่3 8 7 9 0 1เรามาดูสูตรที่4นะครับ สูตรที่4นี่เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้นะครับ จากงวดแรกที่ลง16พฤษภาคมก็เข้ามาต่อเนื่องแต่ว่า งวดวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาหลุดนะครับ ผลรางวัลที่ออก14ผิดนะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ <coughs> ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพัน หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักพัน หลักพันก็คือเลข6นะครับ ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 8 6บวก2เป็น8 8บวก7เป็น15นะครับได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ8 1 4 7ทั้งหมด5ตัวนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะกลับมาเดิน ต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้5 8 1 4 7 สูตรที่5นะครับสุดท้ายนะครับเรามาดู ผลรางวัลที่ออก14ผิดนะครับ ของงวดนี้ หลักหมื่นนะครับตัวแรกเลข3หน่วยหน้าครั้งที่1เลข3 10ท้ายครั้งที่1เลข4บวกกันแล้วได้10นะครับ0เพิ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9 2ทั้งหมด5ตัว จะกลับมาเดิน ต่อหรือไม่นะครับสูตรที่5นะครับ0 3 6 9 2ทั้งหมด5สูตรครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวชนนะครับของงวดนี้ ตัวที่ชน ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เริ่มจากเลข9นะครับ9มี1 2 3 4นะครับ เลข9นะครับมี4สูตร เอาจาก3สูตรขึ้นไปนะครับเลข8 1 2 3 4นะครับเลข8ก็มีอยู่4สูตรนะครับ เลข0มี1 2 3 4นะครับ เลข0ก็4สูตรนะครับ เลข1 1 2 3นะครับเลข1มี3นะครับ แถวนี้เป็น แถวที่มีอยู่3สูตรแล้วกันนะครับ เลข2มี1 2นะครับผ่านนะครับ เลข6มี1 2นะครับผ่านนะครับเลข6เลข5มี1 2ผ่านนะครับ เลข7มี1 2 3นะครับเลข7เลข7เลข7เลข8มีแล้วนะครับเลข9มีแล้วเลข0มีแล้ว ที่เหลือ เลข4นะครับมี1ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ1 3 4 1 7 7มี3นะครับ7มี3 0 3 6 9 2นะครับไล่หมดแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 แต้มนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเลข9มี1 2 3 4นะครับ เลข8มี1 2 3 4นะครับเลข8เลข0มี1 2 3 4นะครับ เลข1มี1 2 3นะครับเลข1เลข2มี1 2นะครับ ผ่านนะครับ เลข5ก็เลข6ก็มี2นะครับผ่านนะครับเลข5ก็มี2ผ่านนะครับ เลข7เอาแล้วนะครับเลข8เอาแล้วเลข9เอาแล้วเลข0เอาแล้ว7 8 9 0 1เอาแล้วนะครับ5ผ่าน8เอาแล้ว1เอาแล้ว4นะครับ4ก็มีอยู่1นะครับผ่านนะครับเลข7เอาแล้วนะครับ0มีแล้ว3ผ่านนะครับ6ผ่านนะครับมี2สูตรเลข9เอาแล้วเลข2ก็มีอยู่2สูตรก็ผ่านนะครับก็สรุปจะเป็นตามนี้นะครับสูตรแต้มรวมนะครับสูตรที่เด่นก็จะมีอยู่3แต้มนะครับ980แถวนี้จะได้4สูตรนะครับ980จะมีอยู่4สูตร ส่วน1กับ7จะมีอยู่3สูตรนะครับก็เผื่อไว้นะครับงวดนี้ ทั้งหมดก็เป็น5แต้มนะครับ5แต้ม ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปเลือกตัวเด่นประจำหลักมามันก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็มาจับคู่กับหลักหน่วย ตรงแต้มก็เลือกเอาคู่ที่ตรงแต้มนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองตามกันดูก่อนนะครับ งวดที่แล้วไปออกแต้มรองนะครับแต้มรองไม่ได้คัดให้มานะครับงวดที่แล้วก็ไปคัดเอาแต่แต้มเด่น งวดนี้ก็ลองเอาแต้มรองด้วยนะครับแต้มเด่นจะมีอยู่980นะครับได้4สูตรทั้ง3แต้ม แล้วก็1กับ7ก็จะมีอยู่3สูตรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูหรือใครจะพิจารณาจาก3สูตรแรกที่เข้ามานะครับ1 2 3นี้เป็นสูตรที่เข้ามานะครับงวดที่แล้ว ส่วน2สูตรนี้ผิดนะครับ ถ้าดูใน3สูตรนี้ก็จะมี เลข0นะครับ3สูตร เลข8ก็3สูตรเลข9ก็3สูตรก็ตามนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูทั้งหมดก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเหมือนกันนะครับ089นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับของงวดวันที่16นะครับสิงหาคมนะครับงวดนี้นะครับ จะมาไหมเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ